สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 มกราคม คุณได้คิงถือเหรียญนะคะ เขาได้ 9 คทา วันนี้การงานการเงินจะมั่นคงดีนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็ปรับความเข้าใจกันได้ แฟนได้ 9 คทาถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหานะคะที่จะต้องแบบจัดการนะคะ อุปสรรคเยอะแต่เขาก็ไม่หวั่นไหวเช่นเดียวกันนะคะ ยังยืนหยัดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องความรักก็ตามนะ มีพลังงาน forgiving and learning แล้วก็ reconsider ตรงนี้ชัดเจนนะคะ ว่าถึงแม้จะผ่านประสบการณ์ไม่ดีมาในความสัมพันธ์ แต่ก็จะมีการให้อภัยกัน แล้วก็ให้โอกาสกัน คนโสดสนิทในวันนี้มีโอกาสได้เจอคนเก่านะคะ ที่อาจจะเคยไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ แล้วก็มาครั้งนี้มีโอกาสได้ให้อภัยกันนะคะ ได้ปรับความเข้าใจ ถ้าอยากจะคบหาก็เปิดโอกาสได้ค่ะ คราวนี้จะดีกว่าคราวที่แล้วนะคะ